เขาบอกว่า central lock เนี่ยมันไม่ค่อยล็อก เนี่ย กดแล้วดังนะแต่ไม่ทำงาน นะใช้ได้แล้วนะครับล็อกตอนแรกมันกดแล้วไม่ขยับนะโอเค อ่ะเราปิดประตูครับ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนกลอนประตูนะครับ D-Max ตัวเก่านะจะใช้คำว่า D-Max เก่าเขาบอกว่ากลอนประตูเนี่ยรู้สึกว่ามันจะใช้ได้ตัวยันตัว 2019 เลยนะไม่รู้ 2020 ใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะแล้วก็วิธีการแกะเนี่ยไม่ยากแต่ว่าเราตอนที่เราถอดตัวกลอนออกเนี่ยจะนิดนึงนะจะมีทริคนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะรถรุ่นนี้เลยนี่ รถรุ่นนี้เลยนะครับเรามาจากไหนเนี่ย
เมืองชลบุรีพี่
มาจากเมืองชลนะครับ ไม่เท่าไหร่ยังไม่ทำลายสถิติเก่า อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถน้องเขานะครับเขาบอกว่ามีปัญหาประตูหน้าขวาเนี่ยปิดแล้วไม่ค่อยสนิท เนี่ย เห็นไหม ต้องปิดแรงๆเนี่ยแล้วไม่เข้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกลอนประตูนะครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งของเขาก็คือ เขาบอกว่าเซ็นทรัลล็อคเนี่ยมันไม่ค่อยล็อก เนี่ย กดแล้วดังนะแต่ไม่ทำงาน เดี๋ยวขอเปิดกระจกแป๊บหนึ่ง ฮึบ นะเดี๋ยวเราจะปิดประตูดูดิว่ามันเป็นเพราะเปิดประตูด้วยไหม เนี่ยประตูมันไม่แน่นจริงๆ ฮึบ ไม่ทำงานเลย ล็อกไม่ทำงานเลยเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวดูก่อนนะครับว่าทำงานปกติไหมนะ โอเค อันนี้กลอนประตูนะครับ เดี๋ยวกลอนประตูเนี่ยเขาจะมีขายแต่เป็นกลอนธรรมดานะเขาจะไม่มีกลอนไฟฟ้านะครับคำว่ากลอนธรรมดากับกลอนไฟฟ้าก็คือกลอนธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มี central lock นะส่วนกลอนไฟฟ้าเนี่ยมันจะติด central lock มาด้วยเดี๋ยวเราจะต้องถอด เอาตัวข้อ central lock มาใส่ตัวนี้แทนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปืน central lock นะ มันมีวิธีนะครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแต่ปืนเปลี่ยนแต่มอเตอร์กับเปลี่ยนทั้งตัวนะผมแนะนำเปลี่ยนทั้งตัวง่ายกว่าไม่ต้องไปแกะ นะครับปืนซ้ายกับปืนขวาอันนี้ปืนซ้ายอันนี้ปืนขวาปืนขวามี4เส้น5เส้นนี่แหละหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องสั่งให้ถูกบานด้วยนะบานซ้ายบานขวาไม่เหมือนกันนะครับ จะบานหน้าบานหลังบอกเขาก่อนเลยนะว่าบานหน้าซ้ายหน้าขวา หลังซ้ายหลังขวานะครับนี่หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำการแกะประตูครับ
สำหรับปืนเซ็นทรัลล็อคกับกลอนประตูนะครับ สั่งที่ร้านนี้แหละครับ CS Auto Parts นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเผื่อใครกำลังหาอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นบนนี้เลยครับ
ผมถอดมาแล้วนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวปาดอันนี้ออกมีวิธีถอดออกนะครับถ้าดึงอย่างเงี้ย มันจะเป็นเยิ้มๆเห็นไหม ให้เรา ปาดออกวิธีแกะนะครับไอเนี่ย กาวมันจะอย่างนี้นะเราแกะอย่างนี้ เอาคัตเตอร์ปาดมัน ปาดตัวกาวมัน เห็นไหมมันก็จะไม่ยืดนะ เวลาเปลี่ยนเวลาทำพวกนี้เอากระจกขึ้นก่อนนะครับกระจกมันเกะกะนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ยกขา กระจกขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว ออกมาอย่างนี้นะเราก็พับไว้อย่างนี้ แล้วก็แปะไว้ให้มันติดอย่างนี้มันก็จะได้ไม่เกะกะมือเรานะ ทั้งตรงนี้เอาไขควงไข น็อตมันเป็นไอ้นี่นะ น็อตมันเป็นน็อตแบบ ลงน้ำยากันคายไปนะครับออกแรงนิดนึงนะ ส่วนไอ้สองตัวเนี้ย อันนี้เราถอดกรออกกันนะแล้วถอดสองตัวนี้ด้วยไม่งั้นมันจะถอดไม่ได้นะครับ สองตัวนี้เป็น ตัวล็อกขากระจกนะครับ ออกแล้วเสร็จแล้ว ถอดมือดึงประตูออกนะครับ นี่นะมือดึงประตูถอดมือดึงประตูออกมาด้วย กรก็จะอยู่นี่ เห็นไหม สลักกรสลักของกรประตูอยู่ข้างในน่าจะไม่เห็นนะเอามือถอดสลักกรออกก่อนนะครับ มันมืดมันมืด ฮึบ มันจะเป็นขาเกี่ยวเฉยๆอึ๊บ นะ ดันขึ้นกับดันเข้านะครับ ออกแล้ว โอเค ทีนี้เราเอาออกเลยนะครับ แกะไอ้สลักนี่ออกก่อน นะ ขากระจก นี่ยกนิดนึง เอาแล้วเอาเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นนะครับ เนี่ย เห็นไหม ยกขึ้นแล้วก็ยกตัวขากระจกเนี่ยขึ้นมา ไม่งั้นมันจะถอดไม่ได้ เนี่ยยกขึ้นมาอย่างนี้เลยไม่เป็นไรนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นยาง นะแล้วเราก็ถอดกรออกมา เดี๋ยวต้องสองมือนะครับมือเดียวไม่ถนัดนะ นี่ เอาลงข้างล่าง โอเค เนี่ยกรประตูมาละ ถอดปลั๊กออกครับ นะ แล้วเอากรลงมาเลย เรียบร้อยครับ หนึ่งข้างนะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปแกะเอาเดี๋ยวเราต้องแกะเดี๋ยวข้างคนขับอ่ะต้องแกะอันนี้แต่ข้างคนนั่งเราไม่ได้เปลี่ยนตัวกรนะครับเราก็ไม่ต้องแกะ นี่เราจะไปถอดปืนออก นี่นะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันครับ มา ข้างนี้นะ วิธีถอดเหมือนข้างนู้นเลยแต่เมื่อกี้ไม่ได้สอนวิธีถอดประตูนะครับ ไขน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้2ตัวนะฮะ แล้วก็ถอดนี้ออกก่อน ถอดไอ้มือนี่ออกก่อนแกะได้ไหมครับ ไอ้ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ถอดจากข้างใน ส่วนมากมันจะมีเกี่ยวข้างหน้าเราดูจากน็อตเราไขน็อตตรงไหนเราดึงตรงนั้นนะครับ อันนี้ไม่รู้เกี่ยวหน้าหรือเกี่ยว
เกี่ยวหน้าเกี่ยว
เกี่ยวหน้านี่ยกนี้ขึ้นมาให้สุดนะแล้วก็ถอย
ไม่มันเป็นเดือย
ยกขึ้นอ๋อเป็นเดือย
แต่ว่าหัก
โอเคนี่ ดึงปลั๊กออกครับ
ตรงนี้มันจะ03กับ07มันเป็นเขี้ยว
ถอดอันนี้ออก ดึงออกระวังหักนะรถมันเก่าหาอะไรงัดจากข้างในเอา นี่ ประตูนะครับคำดูก่อนนะมีน็อตไหม บางรุ่นมันก็จะมีน็อตอยู่แถวๆเนี้ย โอเค อย่างที่บอกนะยกกระจกขึ้นก่อนนะเพราะเดี๋ยวเราจะพับรางกระจกเข้านะครับเหมือนเดิมครับปาดครับได้ไม่เลอะ โอเค เริ่มครับได้ระยะแล้วนะพับไว้ นะ ไขตรงนี้ โอเค บอกแล้วครับมันเป็นการคาย ข้างในมันมีขามันจะเกี่ยวกรอยู่ไม่เห็นหรอกมันมืด เอามือคำเอาไม่งั้นมองด้วยตานะครับจะเห็นมันจะมีเหล็กมันจะมีพลาสติกขาวๆหุ้มอยู่เขี่ยวจากเหล็กนะครับแล้วก็ดึงขามันออก นะ มองไม่เห็นอ่ะ แล้วเดี๋ยวเวลาใส่คืนเราก็จะรู้เองนะว่าไหนอยู่ตรงไหน เพราะว่าระยะมันจะพอดีไอ้พลาสติกสีขาวๆนี่สำคัญนะครับ ถอดน็อตสองตัว นะตัวหนึ่งมันเป็นตัวยึดปืนอีกตัวหนึ่งเป็นยึดขา โอเคถอดกิ๊บออกครับ ยกขานี้นะ ยกอันนี้ขึ้นนิดนึง นะแล้วพับมันขึ้นมาได้เลยเห็นไหม ถ้ามันพับไม่ขึ้นนะครับหย่อนมันลงนิดนึงนะมันจะพับขึ้นได้ก้อนเนี่ย เหมือนเดิมถอดตรงนี้ออกด้วย เราต้องถอดไอ้มือดึงออกมาด้วย เอามันออกมาก่อนครับมันจะได้ถอดง่าย ฮึบฮึบ อึ๊บอย่างนี้ นะ ไอ้ตัวนี้นะกรก็ดึงออก แล้วก็เอาลงข้างล่าง มันจะติดสายนิดนึงนะติดไอ้สายไอ้ปืนเซ็นทรัลล็อคเนี่ย นะ แล้วก็เอามุดออกมาทางนี้เลย โอเคออกมาแล้วนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกันครับ
ฮัลโหล
อ่ะ อันนี้เป็น กรประตูฝั่งคนนั่งนะครับกรซ้ายนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะถอดตัวปืนเซ็นทรัลล็อคกันนะครับปืนเซ็นทรัลล็อคมีขายนะใครสนใจสั่งได้นะครับไขน็อต2ตัว นี่นะ นี่อย่างนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ปืนเนี่ย มันจะมีเหล็กตรงนี้เกี่ยวอยู่เห็นไหม เดี๋ยวนะมันจะมีเหล็กตรงนี้เกี่ยวอยู่ นี่ เราขยับปืนออกก่อน นะ ขยับปืนออกจากเบ้าก่อน เอาให้มันลงข้างล่างได้ นี่ นะอย่าเพิ่งดึงนะอย่าเพิ่งดึงนะพอออกมาอย่างนี้เสร็จ ขาตรงเนี้ย เราบิดปืนหนีเพื่อจะเอาขาออก นี่ นะ เอาออกจากเหล็กได้แล้วระวังนะระวังมันงอมันหักนะขาเนี่ยหักก็เสียของเลยนะ อ่ะ เสร็จแล้วตัวใหม่เนี่ย เดี๋ยวเราก็เข้าไปแบบเมื่อกี้นะแต่เดี๋ยวขอพิจารณาก่อนว่ามันจะทำยังไงได้บ้างนะ อ่ะ คืองี้นะกรมันมาผิดข้างนะครับรถน้องเขา กรข้างซ้ายกรข้างขวาเสียนะกรข้างซ้ายไม่เสียพอดีว่า ทาง CS Auto Part นะครับส่งมาให้ผมผิดข้างเดี๋ยวน้องเขากำลังส่งมาใหม่เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันอีกคลิปหนึ่งนะวิธีการเปลี่ยนกรนะครับอันนี้เรา เปลี่ยนแต่ปืนเซ็นทรัลล็อคอย่างเดียวก่อน โอเคนะอันนี้ข้างขวาเอาปืนเซ็นทรัลล็อคตัวใหม่ใส่นะครับเหมือนเดิมนะเมื่อสักครู่ที่เราถอดออกมาเนี่ยเราจะต้องเอาเหล็กอันนี้เกี่ยวเข้าไปก่อน เนี่ยนะ ไอเหล็กกรประตูเนี่ย นี่ ดัดมันออกมาอย่างนี้ แล้วเกี่ยวมันเข้าไป อย่าให้มันเสียรูปเดิมนะครับอย่าแบบว่าดัดจนแบบว่ามันหักนะค่อยๆงอมันเข้ามานะ โอเคเข้าแล้วแล้วก็บิดเนี้ย ได้ละเห็นไหม เราก็ยกอันนี้นิดนึง ไอ้ขาเนี่ย ขาหัวเนี่ย เอาเข้าไปในนี้นะ โอเคเข้าเสร็จแล้วเราก็ ยึดลงไปครับไขน็อต สังเกตดูนะฝั่งคนนั่ง ปืนมันจะเป็นแค่2สาย นี่ฝั่งคนนั่งปืน2สายเดี๋ยวเราจะเอาฝั่งคนขับมาเปลี่ยนด้วยนะครับ อันนี้ปืนฝั่งคนขับนะ ปืนฝั่งคนขับมันจะเป็น5สาย ถอดน็อตออกก่อน เหมือนกัน มันจะมีล็อกตรงนี้เหมือนกัน ดึงออกข้างหลัง แล้วก็เหมือนเดิมครับ บิดเอาลวดออกนะ นะ นี่ก็เข้าอย่างนี้ โอเคเข้าอย่างนี้ ยกเข้า อันเนี้ยสังเกตนิดนึงมันจะมี ผมให้ดูอันเก่าก่อนมันจะมีอันนี้กับอันนี้ เห็นไหม มันจะมีอันนี้กับอันนี้อันนี้เข้าตุ้มๆกลมๆใหญ่ๆนะอันนี้เข้าขามันนะเอาเข้าด้วยนะ นี่ กรมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย โอเคพอเข้าเรียบร้อยเสร็จ ไขน็อตครับไขน็อตคืน เรียบร้อยครับนะ เนี่ยเปื่อยหมดแล้วเนี่ย ไอ้ตุ้มตรงนี้เปื่อยหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดล็อกเอานะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเราก็เปลี่ยนไอ้นี่อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไอ้นี่อยู่แล้วไอ้กรประตูอ่ะเดี๋ยวมันก็จะได้อันนี้มาด้วย เดี๋ยวเราไปใส่บนรถกันครับติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราลองกันก่อนนะนี่นะ เมื่อกี้มันกดแล้วมันไม่ขยับเลยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะกดที่ประตูนะนี่ล็อกกดล็อกอยู่ตรงนี้นะแล้วดูว่ารีโมทมันทำงานไหม เห็นไหม เนี่ย รีโมททำงานละ ข้างนู้นก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างนู้นนะ ล็อกปลดล็อกนะสังเกตดูจากด้านล่างนะซูมได้อีกไหมเดี๋ยวผมดูก่อน โอเคซูมได้อีก ผมล็อกปลดล็อกนะดูนะ เห็นไหม โอเคนะครับเดี๋ยวเราทำการเก็บเลยนะเมื่อกี้ผมลองเสียบปลั๊กดูนะใช้ได้ เราจัดขึ้นเราจับมันขึ้นเลยก็ได้นะครับขาเหล็กเนี่ยไอ้ขาเนี่ย มันจะอยู่ขั้นกับเหล็กอันนี้นะ นี่ เหล็กนี้ที่ผมบอกเห็นไหมเดี๋ยวพอเราจับเข้าเราจะรู้ว่าอันไหนเข้าอันไหนนะครับมันจะมีเกี่ยวซ้ายกับเกี่ยวลงนะเห็นไหมเดี๋ยวขึ้นไปใส่เดี๋ยวเราก็จะรู้นะ นี้ เสียบปลั๊กแล้วมันขยับยากขยับปลั๊กออกนิดนึงปึ๊บอย่างนี้ นะ สายสลิงขึ้นมาก่อน ปึ๊บ แล้วก็เอานี้ ขึ้นมานะพอขึ้นมาเสร็จนะ ขึ้นมาได้อย่างนี้นะเอาน็อตตัวนอกเนี่ยยึดไว้ก่อนตัวหนึ่ง ใส่ไว้ให้เรารู้ระยะนะครับเนี่ยไอ้น็อตตัวที่เราไขด้านข้างเนี่ย ที่ว่ามันมี กันคายเนี่ยใส่ไขไว้ข้างๆก่อน ยึดตรงนี้เข้าแล้วนะ เอา อันนี้ลง นะ โอเค ใส่กรครับ กรเนี่ยอย่าลืมนะมันจะมี ไอ้ขาวๆอยู่เนี่ยคือผมอยากจะให้เห็นนะแต่มัน ไม่เห็นจริงๆอ่ะ มันจะเป็นตัวล็อกเหล็กเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วเราต้องเอาสีขาวๆล็อกด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันสะบัดไปสะบัดมาหลุดนะ โอเคเสร็จแล้วไขน็อตตรงนี้ล็อก2ตัว เสร็จแล้วก็กด คืนเหมือนเดิม นะ มือดึงตอนแรกมันมาเป็นชุดนะตอนนี้คือตอนนี้หัวมันแตกแล้ว เดี๋ยวเราใส่คืนเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะยึดนิดนึงนะกันเขาหลุดนะครับ จริงแล้วมันอยู่ตามระยะแล้วมันไม่เป็นไรหรอก กรมันไม่หลุดหรอกถ้ามันอยู่ตามระยะแล้วนะตามสภาพนะครับหัวนี้มันแตกเห็นไหม เราเอา cable tie ล้างไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราเปิดปิดด้วยมือเนี่ยถ้าสายมันหนีตามเนี่ย ตัวล็อกมันก็จะไม่หลุดนะครับเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็เอา อันเนี้ย ปิดคืนเหมือนเดิมนะครับเห็นไหม โอเค ปิดคืนเหมือนเดิมแล้วเราก็เก็บงานครับข้างนี้ เก็บคืนครับ นะ กดคลิปข้างหน้าลงนะครับ แล้วก็ปิดฝาชิ้นนี้ นะ แล้วก็ปิดฝาชิ้นบนนะครับ เรียบร้อย ที่เหลือก็คือไขน็อตเก็บนะครับ ข้างขวานี่แน่นยังวะ โอเคแน่นละ ส่วนมากไอ้มือชิ้นบนเนี่ย น็อตไม่ค่อยเป็นสนิมหรอกน็อตจะเป็นสนิมชิ้นนี้เพราะมันจะโดนน้ำ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับข้างนี้เดี๋ยวเราไปข้างนู้นกันครับ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เมื่อกี้เราลองแล้วนะอันนี้ข้างนี้หัวมันยังไม่หักเห็นไหมครับต้องระวังให้ดีนะบิดไปบิดมามันหักเสียของนะ แกะให้สายมันหย่อนนิดนึง โอเค มุดอันนี้ขึ้นไปข้างบนก่อน ใส่เข้าไปในนี้ครับ นี่นะ แล้วก็เกี่ยวเข้าไป กิ๊บล็อกนี้ก็สำคัญนะ มันจะติดขาเหล็กมันจะติดขานี่ ยกรางกระจกขึ้นก่อนครับ แล้วก็เอากรขึ้นเหมือนเดิม อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ ไขน็อตยึดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวที่มันต้องกัดดอกกุญแจด้วยใช่ไหม เราเอารีโมทตัวที่ต้องไอตัวไอกุญแจนั่นใช่ไหม
ไอ้2400เสร็จเรียบร้อยอ่ะ
เอาได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องเรียกช่างกุญแจด้วย ก่อนเก็บงานนะเราเช็คเรา recheck อีกรอบหนึ่งนะกดที่มืออ่ะ โอเค เนี่ยอีกทีขออีกที นะใช้ได้แล้วนะครับล็อกตอนแรกมันกดแล้วไม่ขยับนะโอเค อ่ะเราปิดประตูกันครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ